สวัสดีครับผมกล้า tk ครับมาเจอกันในยามฝนพรำนะครับผมขับรถอยู่ใน ละแวกพระรามสามพระรามสี่ รถติดมากๆครับแล้วก็ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับช่วงนี้ก็ใครที่ต้องสัญจรผ่าน การจราจรหรือว่า ใครต้องใช้รถจักรยานยนต์ก็อันตรายหน่อยเพราะว่าฝนตก กัน ตรงเวลามากครับตอนกลางวันไม่ตกนะตกตอนคนกำลังจะกลับบ้านก็รถติดหน่อยนะครับก็ตอนนี้ครับ ก็มาอัปเดตเรื่องราวของการฟุตบอลกันนะครับก็อย่าลืมว่าไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งกันด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยก็วันนี้ครับมีเรื่องของฟุตบอลมาฝากกัน สองถึงสาม เรื่องครับก็เรื่องแรก ผมอัดคลิปนี้ทันทีเลยที่ ทุกช่องทางอย่างเป็นทางการของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเปิดตัว MASON MOUNT เรียบร้อยครับซึ่งเมาท์เนี่ยเขาก็จะมาเป็นสมาชิกใหม่แมนยู ห้าสิบห้าบวกห้านะครับถ้าเกิดพูดเป็นเลขแบบ บ้านเราก็ห้าห้าฮะหัวเราะกันไปก็ เรียบร้อยครับห้าสิบห้าบวกห้าก็คือจ่ายก่อนห้าสิบห้าแล้วก็มี add-on อีกห้าล้านปอนด์ย้ายจากเชลซีมาแมนยูนะครับ ซึ่งเมาท์ก็จะสวมเสื้อหมายเลข เจ็ดนะครับแทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดด้วย ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพรายแรกอย่างเป็นทางการของแมนยูครับรอมานานและเป็นทีมใหญ่ทีมสุดท้ายมั้งที่เปิดตัวนักเตะแบบ โจงครึ่มใหญ่ๆหน่อยอะแล้วก็เป็นทางการอะก่อนหน้านี้ทั้งอาร์เซนอลเปิดตัวไคฮาแวร์สลิเวอร์พูลเปิดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ต่อด้วย โดมินิกโซบอสไล แมนซิตี้ ได้ เอ่อมาเตโอโควาซิชไปนะครับหรือว่าจะเป็นเชลซีที่อาจจะ ไม่ใช่ big name มากแต่ก็เสริมมาหลายคนแล้วนะครับสเปอร์ก็ยังเป็นอีกทีมหนึ่งที่ยังไม่มี อะไรชิ้นใหญ่มาก มากกว่าตำแหน่งของประตูนะครับที่เราเห็นกันเนาะแล้วก็มีนิดหน่อยที่เข้ามาเติมเต็มอย่างเช่นเจมส์ มาดิสันอย่างเงี้ยที่ยังเป็นดีลใหญ่ๆนะครับแมนยูเอาบ้างครับก็มีเรียบร้อยนั่นคือ MASON MOUNT นะครับก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวเขาจะมา โชว์ตัวแล้วครับหลังจากที่เงียบมานาน หลายคนก็คาดการณ์แหละครับว่าพอเมาท์ออกมาเนี่ยจำเป็นต้องปล่อยกองกลางบางคนออกไปเดี๋ยวต้องดูว่าจะปล่อยใครนะครับซึ่งก็มีคนอยู่ในข่ายเยอะเลยเฟร็ดมั่งแม็กทอมมั่ง หรือว่าจะเป็นดอลลี่ฟันเดอร์เบกนะครับ โดย ตำแหน่งการยืนแหละครับของของตัวเมาท์ก็สำคัญครับว่าเขาจะมายืน เป็นตัวหลัก แทนที่ใครผมเชื่อว่าการได้เบอร์เจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นการยืนยันได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าเมาส์จะได้เป็นตัวจริงยิ่งกว่าอันโตนี่นะครับที่ ที่ย้ายมาได้ดีลราคามหาศาลจริงอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นตัวหลักที่บอกว่ายืนพื้นได้นะครับก็เมาส์เนี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่งกับเกมรุกที่เป็นมิดฟิลด์นะครับ หน้าเป้าก็เคยไป false nine แป๊บหนึ่งแต่ false nine น่าจะไม่ work ก็คงจะมีการคาดเดาได้ง่ายว่าไปยืนปีกซ้ายนะครับแล้วก็ยืนแทนที่เอ่อมาร์คัสแรชฟอร์ดหรือว่าตัวเจดอนซานโชนะครับแล้วก็ค่อย ขยับเอาแรชฟอร์ดขึ้นไปเป็นกองหน้าตัวเป้าซึ่งอันนี้ผมว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงอยู่นะครับ ก็ระหว่างนี้ครับก็เดี๋ยวดูว่าการจัดทัพของเทนฮากเป็นอย่างไรซึ่งโปรแกรมช่วง pre-season ก็ค่อนข้าง น่าสนใจด้วยว่าแมนยูจะมาในลักษณะแบบไหนนะครับก็ระหว่างนี้ครับ เชื่อว่าแมนยูน่าจะไม่หยุดแค่นี้ตำแหน่งต่อไปคือผู้รักษาประตู ข่าวคราวกับเอ่ออังเดร โอนาน่าหรือว่าข่าวคราวกับเอ่อ อีกมากมายอ่ะล่าสุดมีข่าวว่าจะเป็นร็อบซันเชสโกของไบรตันด้วยนะครับที่ ไม่มีตำแหน่งตัวจริงกับสโมสร ก็เดี๋ยวดูเพราะเพิ่งล่าสุดไบรตันเพิ่งเสริมโกอีกคนหนึ่งด้วยก็ทำให้ร็อบซันเชสเนี่ยว่างแล้วน่าจะว่างแล้วน่าจะหาสโมสรใหม่นะครับ เรื่องแรกผ่านไปครับเรื่องต่อมาที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับใน เรื่องของ ตลาดซื้อขายตอนนี้นะครับก็อัปเดตหน่อย เป็นเรื่องของคนนี้เลยครับที่ต้องพูดถึงนะครับโรเบโต ฟีร์มิโนล่าสุดนะครับฟีร์มิโนเนี่ยเขาเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของอัลอาลีเรียบร้อยครับอัลอาลีเนี่ยก็คว้าตัวฟีร์มิโนมาร่วมทีมนะครับหลังจากที่หมดสัญญากับ เอ่อลิเวอร์พูลครับซึ่งเขาเองก็แสดงสปิริตครับหมดสัญญากับลิเวอร์พูล ก็ยังไม่หาทีมใหม่จนกว่าจะจบฤดูกาลซึ่งก็จบเรียบร้อยก็ได้ทีมใหม่ทันทีนั่นคืออัลอาลีครับไปเก็บตังค์กันหน่อยส่วนน่าจะบราซิลครับก็เบื้องต้นแล้วอัลอาลีเนี่ยมีหนึ่งคนที่ผมจำได้คือเอดูอาร์เมนดี้ ก็คงจะเป็นในลักษณะการเสริมทัพเข้ามาของอัลอาลีเพื่อสู้ต่อในซาอุดิโปรลีกนะครับ อ่ะต้องดูว่าฟิมิโน่เนี่ยที่เป็นสาย support เนี่ยในช่วงหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะมาเป็นสายยิงประตูให้อัลอาลีได้มากขนาดไหนต้องสู้อัลนาเซอร์ที่มีคริสเตียโนโรนัลโดต้องสู้กับอัลอิติฮัดที่มี เอ่อคาริมเบนเซม่านะครับหรือว่าจะมีหลายทีมที่เข้ามาเหมือนกันไอเอติฟักก็มีข่าวคราวโอบาเมยองเนาะ ก็น่าสนใจเลยครับว่าจะจบแบบไหน ปิดท้ายครับที่เรื่องของกุนซือหน่อยนี่เป็นข่าวที่อาจจะยังไม่เป็นทางการแต่มีกระแสว่าเกิดขึ้นแน่ก็คือ CARLO ANCELOTTI นะครับตอนนี้เป็นโค้ชก่อเป็นเออเป็นผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริด ก็มีข่าวมาว่าเขาเนี่ยจะไปคุมทีมชาติบราซิลในการแข่งขันฟุตบอลโกปาอเมริกาในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นหมายความว่าถ้าเขา ละจากสโมสรแล้วไปคุมทีมชาติเต็มตัวก็เรื่องหนึ่งแต่ผมไม่ได้อ่านละเอียดว่าเขาเนี่ยจะอำลากับมาดริดแบบไหนนะครับแต่การที่อันเช่เนี่ยสนใจไปคุม ทีมชาติเนี่ยแปลว่า เขาอาจจะอิ่มกับมาดริดมาหลายปีแล้วแถมมาดริดในรอบนี้เนี่ยการเสริมทัพก็เป็นไปในลักษณะการสร้างถ่าย เม็ดเลือดใหม่นะครับการเข้ามาของผู้เล่นหลายคนเนี่ย ไม่นับไอโชเซลูนะที่เป็นตัวตัวตัว support นะก็มีแต่แบบว่า ดีลที่เม็ดเลือดใหม่เช่นจูดเบลลิงแฮมเป็นต้นนะครับอย่างที่ได้เห็นไป ก็เดี๋ยววัดกันนะว่าอันเช่นั้นจะ success ไหมถ้าเกิดไปบราซิลจริงๆนะครับซูเปอร์สตาร์บราซิลที่เป็นผลัดใบใหม่ก็มากมายการหล่อหลอมสไตล์การทำทีมแล้วก็ระยะทางที่ไกลเนี่ยของบราซิลคือจริงๆเนี่ยอันเช่แทบไม่ต้องไปบราซิลหรอกเพราะว่า ตอนเรียกเก็บตัวในทีมชาติเนี่ยก็เก็บตัวในยุโรปแหละแต่แค่เวลาแข่งโคปาอเมริกาต้องกลับไปบ้านเกิดของพวกนักเตะเขานะครับแล้วก็เล่นในสนามเหย้าของทีมที่เป็นเจ้าภาพเขาอะก็ในอีกเรื่องนึงเชื่อว่าอันเช่น่าจะ happy กับการมีเม็ดเออได้มาคุมทีมชาติไม่ต้องซื้อตัวแล้วเอาเนี้ยมองหาตัวจ้าพอว่าใครเหมาะสมการยืนตำแหน่งบ้างนะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเลือกอัปเดตตอนหกโมงเนี่ยเพราะว่ามันมีอัปเดตเข้ามาตอนห้าโมงเห็นไหมเลยพยายามที่จะ อัดคลิป late หน่อยครับแต่เพื่อให้ได้ข่าวอัปเดตที่มากที่สุดจะได้มีคลิปนี้ดูทั้งวันเป็น daily คลิปไปนะครับก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับใครสู้ฝนตกอยู่หรือว่าตอนค่ำกลางคืนเนี่ยติดตามข่าวสารทางส่องไกลก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราสู้ต่อลุยต่อกับเส้นทางการทำคอนเทนต์อ่ะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ